ครับผมคือเมื่อก่อนปัญหาตรงนี้คือจะเป็นปัญหาซ้ำซากที่เจอมาบ่อยมากผมสำหรับคนในซอยที่ใช้การเดินทางนะครับ คือถ้ามีฝนตกเนี่ยคือมันจะมีน้ำท่วมขังตลอดครับ คือถ้านักเรียนคือนักเรียนเดินไปโรงเรียนเนี่ย เราจะต้องใช้ไม้มาพาดเพื่อจะเดินข้ามไปอย่างนี้ครับ คือจะออกจะออกใน จะออกในอย่างนั้นจะออกบ้านคือเราก็ต้องลุยน้ำหรือว่าเราเอาต้องรถออกมาเลยครับ แล้วก็ร้องขอไปตอนนั้นร้องขอไปบ่อยมากผมแม่ผมก็ร้องขอว่าคือขอมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับผม จนที่ว่า เออท่านนายกครับผมช่วยมาช่วยแก้ไขปัญหาที่มันตอบโจทย์ทำให้แบบปัญหาที่ว่าบางคนอาจจะดูว่าอาจจะบันนักแต่สำหรับคนในซอยนี่คือมันจะ มันเป็นปัญหาที่รำคาญมันเป็นปัญหาที่เสียสุขภาพจิตครับผม แต่ยอมรับว่ามันมาท่านนายกสามารถมาแก้ปัญหาให้ตรงจุดต้องเป็นขอบคุณท่านนายกนะครับผมครับผมครับครับผม
มีความพึงพอใจนักเขาครับตอนนี้
โอ้สุดยอดแล้วผม
ที่ผ่านมานี้
คะแนนในตัวเลขนี้สิบเต็มแล้วครับ
ครับ ที่ผ่านมานี้อย่างไรครับ มันมัน
ท่วมตลอดเลยอ่ะ
คือ
ท่วมตลอดครับผม
ตั้งแต่นายกมาแก้ไขนี่แบบนี้แล้วเนาะ
บ่มีแล้วครับผมนักจะได้ก็ต้องมีครับนักจะได้ก็ต้องหายกันเลยครับเมื่อก่อนนั้นคือถ้าตกหนักนี่โหมันต้องเป็นวันแล้วครับ เพราะมันไม่รู้จะไปไหนแล้วครับ ยังมีความคิดว่าตอนนั้นว่าจะเจาะกำแพงตัวเองแล้วเข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในบ้านแต่ถามว่ามันจะเพิ่มไปสิครับ ก็เลยว่าแต่ถามว่าได้ท่านนายกมาแก้ปัญหาตรงนี้ผมท่านโอ้โหเรียนวิศวกรกันนิดหน่อยมากสุดยอด พอยังขึ้นปัญหาเอ๊ะเดี๋ยว
อายุประมาณสอง
ถ้าจะเอา จะเอาเลยไปเลยมันก็เกรงใจชาวบ้านเหมือนว่าเขาปัดภาระความรับผิดชอบของคนอื่นอย่างนี้ครับจะเจาะเข้าบ้านตัวเก่าหัวมันแบบ จะไปเพิ่มในบ้านตัวเก่าเนี่ยมัน เจอนี่คือจบเลยครับ
ถือว่าท่วมสูงนะมี